คุณผู้ชมคะสถาบันเครดิตสวิสนะคะเพิ่งจะเปิดเผยผลการจัดอันดับประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดในโลกนะคะหรือว่ามีช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยมากที่สุดปรากฏว่าประเทศไทยคุณอัชวินคะอยู่อันดับสามของโลกเลยนะ
ครับ ต้นๆเลยนะฮะ
ต้นๆเลยค่ะแล้วเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวด้วยนะคะบอกว่าสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาไทยเรายังสร้างความสมดุลการเติบโตเศรษฐกิจในประเทศไม่เพียงพอนะคะแล้วคือถ้าลองนับดูตั้งแต่ที่รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศสามปีนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงตอนนี้ก็พยายามที่จะทำในทุกๆวิถีทางเสริมความแข็งแกร่งในพื้นที่แต่นายกก็ยอมรับนะคะว่าบังคับทุกคนให้ทำตามเหมือนกันหมดไม่ได้บางอย่างก็ทำได้บางอย่างก็ทำไม่ได้นะคะยกตัวอย่างเรื่องส่งเสริมการทำเกษตรแปลงใหญ่ก็ทำได้เยอะพอสมควรแต่สุดท้ายก็ยังไม่มากพอเท่าที่ต้องการตอนนี้รัฐบาลมีงบประมาณลงไปยังท้องถิ่นต่างๆแล้วนะคะเพื่อไปสร้างความเข้มแข็งให้กับฐานรากไม่ใช่เป็นการเอาเงินไปแจกที่ผ่านมาก็ทั้งแก้ไขปัญหาระบบสหกรณ์นี่ถือเป็นส่วนหนึ่งค่ะทำให้คนข้างล่างมีรายได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ทำให้คนกลุ่มนี้ที่อยู่ข้างล่างเนี่ย เขามีช่องทางมีรายได้เพิ่มขึ้นมันต้องอะไรล่ะเหมือนเราให้เบ็ดเข้าไปแล้วเรามีบ่อตกมี แหล่งน้ำที่มีปลาเยอะๆให้เขาหรือยังอ่ะก็ยังอีก แล้วถึงต้องต้องมีการมาตรการนี้โน้นไปเสริมให้อย่างน้อยเขาก็มีเบ็ดและมีปลาที่เขาตกไว้กินได้ในชั่วคราวไปก่อน ในการเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ที่เราทำให้มันเกิดลดช่องว่างได้ก็คือต้องไปเชื่อมต่อกับเศรษฐกิจของ ภาคประกอบการธุรกิจระดับกลางระดับบน นะทั้งหมดมันห่วงโซ่เดียวกันไงเพราะฉะนั้นเราก็เท่ากับเราขยายแหล่งน้ำให้มันกว้างขึ้น นะมีเบ็ดตกปลาทุกคน มันก็จะได้ปลาที่ตัวเอง อยากจะทานอยากจะกิน ได้นะ แลกเปลี่ยนกันได้ ตกปลานี้มาแล้วไม่ชอบกินปลานี้ก็ไปแลกกับปลาโน้นที่เพื่อนเขาตกมามันก็ต้องเป็นแบบนี้นะผมเทียบตัวอย่างง่ายๆอย่ามาบอกอย่าอย่าเข้าใจว่ารัฐบาลนี่เอง ไม่ไม่ให้เบ็ดตกปลาเนี่ยสอนทุกอย่างวิธีการแนะนำตั้งศูนย์การเรียนรู้ตั้งศูนย์ <coughs> อะไรล่ะเทคโนโลยีประจำชุมชนหมู่บ้านการค้าขายทางออนไลน์ นี่แหละคือการสร้างความเข้มแข็งลดความเหลื่อมล้ำไง
ครับนายกบอกว่าที่ผ่านมาเองรัฐบาลนะครับก็พยายามที่จะอัดฉีดนะครับเม็ดเงินนะครับไปสู่ชุมชนไปสู่ท้องถิ่นนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะครับก็หวังว่าปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำนั้นน่าจะค่อยๆลดลงนะครับเพราะว่าประเทศไทยเองอันดับสามนี่
ค่ะ อืม
มัวว่าแม้ว่าอันดับสูงๆนี่แต่ไม่ดีนะครับเพราะว่าแสดงให้เห็นว่าช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนนั้นยังค่อนข้างเยอะในประเทศไทยของเรานะครับ
ค่ะ